นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ ทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานังเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
มิ สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สา ธุ
เที่ยว
ธัมมาจโล
ไปละ ไปลายไปไหน
กา
มีเวลาไหมิ
ธิ ปต สัมปต
ไปหาเวลาดิ
ิ สัตตัญชลีอันทิวรายาจัตถา สันติทัสสะปะชัพชาติกา เทเต อุภา อนุกัม
ว่าอะไร
ปิปังปะ
ไปร้านไม่มี
ชา
จะพาแต่งกบาลยังไง โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิปัญญาสมา ธิ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ห่างไกลเครื่องเศร้าหมอง มีความโลภมีความโกรธและความหลงเป็นอาทิขอถวายความเคารพ แด่พระเถรานุเถระทุกรูป และขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับเรื่อง มาในงาน แห่งการฉลอง ซึ่งตาตั้งจากคณะตำบลในวันนี้ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ ของท่าน พระอาจารย์รัศมี ที่อยู่วัดสองคอนนี้ เพื่อประกาศ ให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้รับทราบว่า บัดนี้ตำแหน่งหน้าที่ ของเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้นั้น ท่านจะเป็นผู้ บริหาร แทนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครู มงคลประสิทธิ์ของเราที่อยู่หนองตะไก้ ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ขอให้ได้รับทราบเหตุการณ์ต่างๆหรืองานต่างๆที่เกิดขึ้น ในทางคณะสงฆ์ญาติโยมที่ต้องเดินทางมาที่วัด สองคอนของเรานี้เพื่อที่จะ บำบัดกำจัดสิ่งที่เกิดขึ้นกับอุบาสกอุบาสิกา และพระภิกษุสงฆ์องค์พระสามเณรที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบัน ดังนั้น เหตุการณ์ต่างๆนั้น เราจะต้องรับทราบด้วยความเป็นจริงว่า จะเป็นโยมก็ช่าง จะเป็น พระเดชพระคุณหรือเป็นพระก็ตาม จะต้อง มีกำหนดนัดก็คือประธาน ในการบริหาร ของทางญาติโยมนั้น ในทางตำบลนั้นก็มีกำนัน ถัดต่อไปก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน ทางพระของเราก็เช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าเอาเยี่ยงแห่งการปฏิบัติของราชการ มาบูรณาการของคณะสงฆ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดังนั้นเมื่อมีเจ้าคณะตำบลวัดต่างๆก็จะต้องมีเจ้าวาด เจ้าคณะตำบลนั้นจะต้องรับผิดชอบ วัดต่างๆที่ขึ้นต่อตำบลของเจ้าของ แล้วเจ้าอาวาสก็รับผิดชอบดูแลพระภิกษุสงฆ์องค์พระสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ที่มาสู่ ในอาวาสของตนของตน สามารถที่ จะกล่าวสามารถที่จะสั่งสามารถที่จะสอน บุคคลที่เข้ามาสู่ในอารามของวัดหน้าที่ของเจ้าวาส ทีนี้ของหน้าที่ของเจ้าคณะตำบลก็สูงขึ้น จะต้อง รับ หน้าที่ถึงวัดที่อยู่ในตำบลของตนก็ประมาณห้าวัด ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย การบริหารงานนั้นจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ต้องอาศัยผู้ที่มีความสามารถ ผู้มีความสามารถนั้นจะเกิดขึ้นได้เหมือนดังอาตมาภาพบอกว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา ท่านบอกว่าแสงสว่างนั้น ไม่สามารถ ที่จะขจัดซึ่งปัญญาของคนได้ ถ้าพูดง่ายๆแบบนี้ โยมก็นึกในใจว่ามันจะไปขจัดได้ยังไงปัญญาไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ แต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ปัญญาของเรานั้นก็ติดตัวของเราอยู่ตลอดเวลาเช่นญาติโยมก็มีสุสูงพระสามเณรนั่งอยู่ณที่นี้ ความคิดของเรานั้นจะเป็นไปตามมันสมองที่สั่งงานว่าขณะนี้เขาให้เราทำอะไร ขณะนี้ท่านทำอะไรและเวลานี้ทำอะไร ปัญญานั้นจะสอดส่องอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเราทำผิดพลาดปัญญาก็บอกว่าไม่เข้าท่า ถ้าหากว่าเราทำได้ดีปัญญาก็บอกว่าชัดเข้าถึงซึ่งกำหนดที่ว่าเป็นคนดีได้ ดังนั้นปัญญาเป็นบ่อเกิดแห่งการบริหาร เราเราท่านท่านต้องบริหารด้วยปัญญา ของเรา ก็พระรัศมีของเรานี้ก็ได้ชื่อว่าเสริมสร้างซึ่งปัญญา เราจะต้องเรียนรู้ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆปัญญาจะล่องลอยมาหา อันนั้นมีแต่พวกเขาทรงเท่านั้น พวกเขาทรงเนี่ยปัญญาดี รู้ได้ทั้งนอกทั้งในครับผมพระอรหันต์ซะอีก พระอรหันต์เนี่ยนั่งหลับตาเฉยไม่เคยบอกอะไรนะ แต่กลุ่มนี้นะรู้สิ่งต่างๆได้ดีกว่าใครทั้งสิ้นเขาเรียกว่าประกาศตนเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ประกาศตนเป็นบุคคลที่มีปัญญาสูงส่งกว่าใครๆทั้งสิ้นในโลกแต่ทางคุณรัศมีพระรัศมีของเรา ท่านก็ฝึกฝนปัญญา เรียนรู้จบนักธรรมชั้นเอกในปีนี้ แล้วท่านก็เรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมในการที่จะเป็นนักปกครองเป็นพระนักปกครองก็เรียกว่า ไปเรียน ภาษามังคต ภาษามังคตของพระพุทธเจ้า เพราะเป็นภาษาที่จะต้องเรียนเรียนยากก็ใช่ เรียนง่ายก็ใช่ ผู้ที่เรียนยากก็คือผู้ที่ จิตใจ ไม่บริสุทธิ์เราภาษามังคต เป็นบุคคลที่ไม่พร้อมเขาเรียกว่ารังเกียจด้วยซ้ำรังเกียจภาษาพระพุทธเจ้า เมื่อรังเกียจภาษาพระพุทธเจ้าไม่มีความปรารถนาดีต่อภาษาพระพุทธเจ้า จะให้ไปเรียนก็เรียนยากแต่ถ้าหากว่าท่านใด มีใจบริสุทธิ์ผุดผ่องปรารถนาอยากจะเรียนภาษาพระพุทธเจ้า บุคคลนั้นก็สามารถที่จะเรียนรู้ภาษาพระพุทธเจ้าได้ดีเรียกชื่อว่าภาษามังคต บ้านเราเรียกชื่อว่าภาษาบาลี ภาษามังคตนั้น เป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าเผยแผ่พุทธศาสนาที่เมืองมังคต แคว้นมังคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงราชคฤห์ เป็นโรงเรียนอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนอุบาสกอุบาสิกา และบัดนี้ ท่านรัศมีนั้นก็ตัดสินใจเรียนบาลี เรียกว่าบาลีในอำเภอสูงเนินของเรานั้นเปิดมาแล้วครั้งแรก ทีนี้นี้ครั้งสองครั้งที่สองนี้ก็เรียกว่าบ่ม บ่มบาลีในระดับ ห้าปี ว่าพระภิกษุรูปใดจะสามารถเรียนภาษามังคตของพระพุทธเจ้าได้ อาตมาภาพกำหนดเพียงแค่ระยะห้าปีแต่ตอนนี้กระชับดูดีนะโยม ดูดียังไง คนที่รังเกียจภาษามังคตก็หอบผ้าหนี ผู้ที่มีจิตใจที่ดีก็หอบผ้าสู้ ตอนนี้ก็เหลือนักเรียนอยู่หกท่านว่าจะไปได้หรือไม่ได้รุ่นที่สองเหลืออยู่องค์เดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย โยมหญิงโยมชาย ถ้าหากว่าพระทำไมถึงรังเกียจภาษามังคตพระทำไมถึงไม่มีความสามารถในการเรียนภาษามังคต เขาเปิดให้โยมเรียนได้ทุกวันนี้ เขาเรียกว่าเรียนการศึกษาแม้แต่โยมผู้ชาย และโยมผู้หญิง โยมผู้หญิงที่เป็นอาจารย์สอนอาตมาภาพ ที่ไปเรียนด็อกเตอร์นั้นก็เป็นโยมผู้หญิงสามารถจบเรียนธรรมเก้าประโยคได้ อันนี้คนรัก เหมือนโยมชายโยมหญิงถ้ามีความรักเกิดขึ้น ถือว่าสำเร็จแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้ขยันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะเรียนจบแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความรักในโยม เขาจะทูลเกล้ามาถวายให้ของฟรีๆก็ไม่อยากได้ เพราะมันไม่มีความรักไม่มีมีรากฐานดังนั้นทำสิ่งใดๆต้องมีรากฐานก็คือการศึกษา พระรัศมีของเรานี้ก็ขออนุโมทนา ที่ท่านสามารถจบพระธรรมเอกในปีนี้อีกปีหน้าก็คงจะได้ฉลองมหาในโยมนะกลับมาใหม่นะ เออเมื่อฉลองมหาโยมจะเอาอะไรถวายท่านนะให้นึกไว้ในใจ อย่างน้อยๆก็มีช้างแห่ ท่านละหนึ่งเชือก โยมนั่งอยู่เนี่ยสามสิบกว่าโยมจ้างช้างมาสักสามสิบตัวเลย แห่มาจากโน้นโยมอำเภอสูงเนิน เดินเข้าแถวผลิตมาเลย ได้ประกาศ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ได้รับทราบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ไปเรียนภาษามคธแต่ข้าพเจ้า มีศรัทธาที่จะส่งเสริม ให้ผู้ที่ปรารถนาดีนั้นได้มาเรียนภาษาของพระพุทธเจ้า แล้วปรารถนา บอกไว้ว่า ถ้าหากว่าข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่อยากลองเดิมพันสักหน่อยว่าภาษาบาลีคือง่ายหรือยาก อะไร จะยากหรือง่ายนั้นก็อยู่ที่ความรัก ถ้าโยมมีความรักมันก็ง่ายมันไม่ยาก แต่หากว่าเราไม่มีความรักความเกลียดคร้านเข้ามาแทนมันก็เลยเป็นของยาก เมื่อเป็นเช่นนี้ ในวันนี้ ท่านได้ตำแหน่งและหน้าที่อันนี้ก็เพราะว่าท่านปลูกฝังซึ่งปัญญา ถึงแม้ว่า เรียนนักธรรมมันเรียนยาก กฎเกณฑ์ ของผู้ที่จะมารับตำแหน่งนี้ได้ ก็จะต้องใช้ปัญญาก็คือการศึกษาการเรียนรู้ ถ้าหากว่าไม่จบนักธรรมตำแหน่งนี้มิอาจสามารถที่จะให้ได้ เพราะท่านมีระเบียบกฎเกณฑ์ว่า ผู้ที่จะรู้จักตำแหน่งทำหน้าที่นี้ได้ต้องศึกษาเรียน มา ครบตามกำหนด ที่ได้กำหนดเอาไว้ ดังนั้นปัจจุบันนี้จึงถือว่าการศึกษานั้นเป็นของสำคัญ สำคัญต่อผู้ที่จะสืบเนื่อง ผู้ที่จะสืบเนื่องต่อตระกูล ผู้ที่สืบเนื่องทายาทของพุทธศาสนาก็จะต้อง มีการศึกษาเล่าเรียน ใช้สติปัญญาของตนเองนั้นให้เข้าสู่แก้ไขปัญหาเหตุการณ์นั้นได้ วันนี้ ก็เช่นเดียวกันท่านรัศมีท่านมีความสามารถมีความตั้งใจชอบที่จะต้องประกอบกิจของตนก็จะใช้สติปัญญานี้แก้ไขซึ่งปัญหา ที่เกิดขึ้นแม้แต่ตัวเราเองปัญหาเกิดขึ้นก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ด้วยสติปัญญาดังที่อาตมาภาพ ได้ชี้แจงได้ยกให้ทุกท่านรับทราบว่านัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญาชนะแสงสว่างตรงที่ว่าเมื่อที่ใดไม่มีแสงสว่างแต่ปัญญาสามารถพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางโดยไม่ตะกิดตะขวงใจสามารถไปหา สิ่งของนั้นได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ของนั้นจะเอาไปไว้ณที่ไหน แต่ปัญญานั้นมันจดจำได้ แม้แต่ของอยู่ในดินไม่สามารถเอาขึ้นมาได้ นี่ก็จึงบอกว่าแสงสว่างนั้นไม่สามารถจะเอาชนะซึ่งปัญญาได้ ดังนั้น พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคล สำหรับท่านรัศมีที่ได้มา ประกาศตนว่า ได้รับตำแหน่งและหน้าที่เพื่อบริหารกิจของสงฆ์และบริหาร วัดสังขรของเราเนี่ยและตำบลหนองตะไก้ของเราให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กับผมก็ขออนุโมทนา ในกุศลจิตของท่านในวันนี้และท่านก็ได้ประกอบพิธีที่เรียกว่าถวายทาน ก็ขอให้ทุกท่าน จงประสบด้วยอายุวรรณะสุขภาระทุกพิภาการ คือ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถา วาริวะหาปุรา ปะริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตราย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง